วันนี้เกษตรตามฝันนะครับจะมาพาพี่น้องผสมปุ๋ยสูตร 15-5-20 นะครับ จากสูตร 46-0-0 นะครับ สูตร 15-15-15 แล้วก็ปุ๋ยสูตร 0-0-60 นะครับผมโดยใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับ 46-0-0 นะครับ 21 กิโลกรัมนะครับ ใช้ปุ๋ยสูตร 15-15-15 นะครับ 33 กิโลกรัม แล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตร 0-0-60 นะครับ อีก 25 กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ยสูตร 15-5-20 ครับผม ปุ๋ยสูตร 15-5-20 นะครับ หมายความว่าปุ๋ยสูตรนี้จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ 15% นะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 5 แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 25% นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตร 15-15-15 นะครับ 100 นะครับกิโลกรัมนะครับ จะได้พูดง่ายๆนะครับ จะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 15 นะครับผม ถ้าต้องการฟอสฟอรัสนะครับ 5 กิโลกรัมนะครับ จะต้องใช้ปุ๋ยสูตร 15-15-15 เท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เอาจำนวนน้ำหนักที่ต้องการนะครับไปคูณ 100 นะครับ หารด้วยความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ 15 ก็จะได้เป็นน้ำหนักนะครับ ของปุ๋ยสูตร 15-15 ที่เราต้องการก็คือ 33.33 กิโลกรัมนะครับผม ในปุ๋ย 33.33 กิโลกรัมนะครับ จะมีไนโตรเจนเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ เอามาหาร 3 เลยนะครับ เพราะว่าเรา เอาน้ำหนักมาก็คือเป็นลดลง 3 เท่านะครับ จาก 100 นะครับผม 15 หาร 3 นะครับ ก็จะเหลือ 5 นะครับผม ในปุ๋ย 33.33 กิโลกรัมนะครับ ของสูตร 15-15-15 นะครับ จะมีโพแทสเซียมเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ เอามาหาร 3 เช่นเดิมนะครับผมก็จะเหลืออยู่ที่ 5 นะครับ และทีนี้เราต้องการไนโตรเจน 15 นะครับ เรามีแล้ว 5 นะครับผมจากปุ๋ยสูตร 15-15-15 นะครับ ต้องการอีก 10 นะครับผมเอากิโลกรัมนะครับ จะได้คิดง่ายๆ เราจะต้องเติมยูเรียอีกเท่ากี่กิโลกรัมนะครับผม ก็คือเอา 10 ไปคูณกับ 100 นะครับ หารด้วย 46 ก็จะได้เป็น 21 กิโลกรัมนะครับผม ต้องการนะครับโพแทสเซียมนะครับ เท่ากับ 20 นะครับ เรามีแล้ว 5ต้องการอีก 15 นะครับผม ก็เอา 15 คูณ 100 หารด้วย 60 นะครับ เท่ากับ 25 กิโลกรัมนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเช็คนะครับว่าเราคำนวณถูกหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยสูตร 0060 นะครับ ในปุ๋ย 100 นะครับ จะมีโพแทสเซียมเท่ากับ 60 นะครับ เพราะฉะนั้นในปุ๋ย 25 นะครับ กิโลกรัมนะครับ จะมีโพแทสเซียมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เอามาหารด้วย4นะครับ ก็คือ เรา ปริมาณของปุ๋ยลดลง4เท่านะครับ เราก็เลยมาหารความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ด้วย4นะครับ60หาร4เท่ากับ15ครับผม เมื่อเราไปบวกกับจำนวนของโพแทสเซียมในปุ๋ยสูตร15 15 15 ที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับ อีก5นะครับผมก็จะได้เป็น20นะครับ ตรงตามสูตรที่เราต้องการนะครับ ผมก็คือปุ๋ยสูตร15 5 20นะครับ นี่ก็คือปริมาณของโพแทสเซียมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม